ทำไมเขาไม่ให้เมียคนตายรับ
กินข้าวได้แล้ว ยังซึมอยู่อีกเหรอแค่โดนแม่บ่นซะจมูกชาเท่านั้นเองไม่ใช่จมูกชาแต่เป็นหูชาสินะ
อันนี้มันจะมีปัญหาแล้วตอนเนี้ย มันคนเขาก็เริ่มมองแล้ว เราก็ มันยังไงวะ
ตั้งแต่เมื่อก่อนก็ชินแล้วล่ะที่โดนพี่ดุนะ
ก็ไม่คิดอะไรหรอกเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเสร็จงานคงเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไอ้เจ้าหมัดหมัดของพี่น่ะ ไม่ได้โดนมาตั้งนานแล้วล่ะ
เราก็เราก็ยังมองในแง่ดีนะเราก็เสร็จงานคง
ชินโนสุเกะไม่เป็นไรเนาะก็ชินแล้วล่ะครับงั้นเหรอใช่แล้ว
คงเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย เงินตัวเนี้ยมันคงจะ มันก็คงต้องแจ้งอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาไปใช้หรืออะไรมันก็คงจะต้องบอกอะไรอย่างเงี้ย
สุเกะ เธอบอกว่าคนอย่างฉันน่ะจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เอาไหนสินะ อืมต้องระวังไว้นะ
มันก็ไม่คุยกับเราเสร็จแล้ว จนเผาศพเสร็จ
ปกติต้องบอกว่ามุสเอะจังไม่ใช่คนไม่เอาไหนนะ
เผาศพเสร็จมันก็
แบบนี้สิ ถึงมุสเอะจังจะเป็นผู้ใหญ่ไม่เอาไหนแต่คบกับหิมะก็ชอบนะ
เสร็จแล้วมันมาถามเราว่าไงป่ะจะกลับวันไหน ผัวมาถามเราก็บอกเอ้าเผาศพเสร็จแล้วก็เก็บกระดูกกูก็กลับเลยสิเราก็ว่าอย่างนี้นะ
เออ สบายใจขึ้นหน่อยแล้วล่ะนั่นน่ะดีที่สุดแล้วมุสเอะชินโนสุ
เราจะอยู่หลายวันก็อยู่ไม่ได้หรอก
จะส่งให้
เกะ
เพราะเด็กมันต้องไปเรียนหนังสือ
พ่อเอ็มดู
ทำอะไรกันอยู่เนี่ยไม่ยอมเปิดไฟด้วย
เราก็ว่าอย่างนี้ เออ ถ้ามันเป็นนั่นน่ะมันก็ต้องพูดว่า
มานี่กินข้าวกันเถอะกินข้าวกันกินข้าวกัน
พี่ก็อย่าเพิ่งกลับอีกวันหนึ่งได้ไหมอยู่เคลียร์ช่วยกันก่อน
เออพี่คะวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะขอโทษแค่ครั้งเดียวก็พอไม่ค่อยชอบอะไรที่มันไม่ชัดเจนน่ะ
ช่วยดูกันก่อนว่าเออเงินมันจะขาดจะเหลือจะพอหรือไม่พออะไรยังไงแต่เรามองแล้วเราเราคิดแล้วล่ะ
เอาละรีบไปกันเถอะ เอ๊ะ
เรา มันมันไม่ได้มาเรียกเงินอะไรกับเราเลยเราก็เราก็จบ
อันนั้นมันมีสาเหตุนะ
เราก็เลยบอกว่าเอางี้ ถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้ เราก็เลยบอกว่าบอกสารไปว่าให้บอกกำนันว่าทำบุญไปเลย
สั่งสอนมุสเอะจังแล้ว
ทำบุญไปเลยแล้วก็ทำกองบุญบ้านเราเนาะ เราก็ทำไป ใครญาติพี่น้องอ่ะกี่กองกี่กองก็ให้ทุกคน
เอาละสินะเสร็จแล้ว จริงๆเลย
บอกเดี๋ยวเราออกเองกองบุญ เราก็ออกก็ไปหมื่นกว่านั่นแหละเสร็จแล้วเราก็บอกเดี๋ยวเราออกเองไม่เป็นไร
จะเข้าไปแล้วนะ โหรอไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
แต่ว่าทำบุญให้เสร็จไปเลยเพราะจะได้เห็นตัวมันบ่อยๆเราก็พูดอย่างเงี้ยนะ
โอ้ย ตัวหนักมาก
นานๆมันออกมามันออกจะมาออกกันได้เราก็ว่าอย่างนี้เนาะ
เอะ ถึงจะไม่ไปทำงานแต่ก็ทำกิริยาแบบ
เราก็ถามมัน เราก็ถาม
เอานี่แล้ว
พูดอะไรมันก็บอกว่า
ลุกขึ้นเอา
เสร็จงานเราก็เราก็กลับ
เจ็บ
มันก็ไม่บอกว่าพี่อยู่ต่อนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่พูดเราก็ไม่พูด
บัก นี่อากาศดีแบบนี้เอาที่นอนไปตากซะแล้วแค่ทำความสะอาดห้องน่ะหัดทำซะบ้าง
เราก็กลับมา พอเสร็จมาแล้วก็มาเขาก็เคลียร์กันเอง
ปีศาจ
พอเคลียร์กันเองเงินอะไรมัน เงินที่ช่วยทุกอย่างมันเอามาเป็น
ฮะ สวัสดีค่ะ
ค่าใช้จ่ายหมด
คุณน้องสาว
มันทำเองหมดแล้วเมียเขาเมียไอ้ดอนอ่ะก็ไม่รู้ว่าช่วยเท่าไหร่ไอ้เพื่อนมันน่ะเพื่อนมันรุ่นมสามช่วยไปหกพันกว่า
ดูเหมือนว่าจะยังตัดสินใจเรื่องงานไม่ได้นะคะ
เขาก็ประกาศนะหกพันเจ็ด แล้วรุ่นมหกเขาช่วยไป
ลำบากแย่เลยนะอ่ะนี่ ถ้ายังไงไม่ลองคุยเรื่องดูตัวดูบ้างล่ะคะเอ๊ะ
แปดพันหก มันก็ได้เงินแล้วหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าเกือบสองหมื่นแล้ว
อะไรกันคะเธอไม่ใช่เด็กที่เหมาะกับการดูตัวหรอกนะเอ๊ะไม่มีเหมาะหรือไม่เหมาะทั้งนั้นแหละ
เฉพาะเพื่อนช่วย ไอ้พวกพวกที่มาช่วยมันก็มีหลายคนนะแบบมันมันไม่ได้บอกว่าคนนี้ช่วยเท่านั้นคนนั้นช่วยเท่านี้
คุณน้องสาวก็สวยเรียบๆเหมือนพี่สาวด้วยแถมอายุก็ยังน้อยแบบนี้เป็นที่นิยมแน่นอนถ้าสนใจเมื่อไหร่ก็บอกป้าได้เลยนะจ๊ะ
มันเอารวม รวมเป็นกลุ่มมาซองเดียวเลย เสร็จแล้ว
คือพี่น้องสวยเรียบๆเหรอ
ก็ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเสร็จแล้ว เอ่อ พอนั่นเสร็จเสร็จงาน
ขอโยเกิร์ตนี่ไปกินนะ
One, two, three.
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เมียไอ้ดอนก็
นั่นน่ะ
โบย
เฮ้ยอย่าปิดหน้าจอสิ
โบย เงินชาปนกิจหมู่บ้าน
อะไรเหรอ ก็ลองอ่านผ่านตาดูสักหน่อยสิ
ก็ไม่เห็น
อืม ได้สิ
เงินเพื่อน
ไว้ทีหลังนะ
เงินซองที่เพื่อนช่วย
หมุนได้เปล่า
อุตส่าห์ไปซื้อมาให้แท้ๆเลย
ก็ไม่เห็น
ให้ตายสิคิดอะไรกันอยู่นะเนี่ย
แล้วเงินหน้าศพก็ไม่มี เงินทำบุญ เงินทำบุญได้สองหมื่นนะแม่เอ็ม ได้สองหมื่นกว่า
นี่คุณ
หันหน้าจอ
นะ
คะ
สิหันหน้าจอ
ก็ไม่เจอ
คุณช่วยพูดอะไรกับมุซาเอะ
มันหายไปไหนหมด
อ่า
หน่อยสิ
อ่ะมันโทรมาหาเราเราก็บอกเอาแล้วพวกมึง
เรื่องที่ให้ออกมาหางานทำน่ะ
เอ
คุยกันยังไงล่ะ
๋ ฉันเหรอ
ก็ไม่ได้คุยกันเอา
ฉันไม่ถนัดเรื่องแบบนั้นเลยนะเธอคุยเองดีกว่ามั้งเพราะเป็นน้องสาวเธออะ
แล้วตอนคุยกันคุยกันยังไง พี่ก็ไม่รู้ด้วยนะ
ก็ไม่ยอมฟังที่ฉันพูดเลยนี่นา
เพราะแม่พี่บอกให้มาคุยกันพวกเองก็ไม่เห็นมีใครมาคุยกัน
ถ้าคุณช่วยพูดให้อาจจะรู้สึกอะไรขึ้นมาบ้างน่ะ
แล้วกูจะคุยกับใครกูก็ไม่รู้เรื่อง
เอ้ ยงั้นก็ต้องทำอะไรด้วยตัวเองไม่ใช่เหรอก็ถูกใจแล้วอะนะ
แต่เจตนาเรารู้ไอ้ที่ศิลามันมันแบบ
อืมอืมมีหน้าอกด้วยนะ
มัน มันจะจัดกันเองอ่ะ
ใช่แถมใหญ่กว่ามิสเอะด้วยล่ะ
มันจะจะเอาที่บ้าน จะเอาที่บ้าน
โอ้นี่นะ ไม่อยากจะบอกหรอกแต่มันกระทบค่าใช้จ่ายของบ้านอยู่นะ
มันจะเอา ไอ้แต่ไอ้เงินที่มันทำไปน่ะ แบบว่าเงินที่มันส่งอ่ะ
เอานะแค่นิดหน่อยเอง
มันก็เอาเราก็ไม่ได้ว่าคือมันเป็นคนส่งใช่ไหมแต่ไอ้เงินที่ไอ้ดอนส่งสาม
รู้ไหมคะ ตั้งแต่มูซาเอะมาการกินเบียร์ของบ้านเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะ
อะไรนะ
ปีอ่ะ เงินธกสอ่ะ
ปกตินะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยส่วนของคุณก็คงไม่เหลือแน่
ต้องคืนเขา แล้วก็ต้องให้เขาด้วย
งั้นหรอกเหรอ
จะ
ดีละ
จะให้เขาร้อยละเท่าไหร่ก็ต้องให้เพราะไอ้นี่มันเป็นคนทำ
เรื่องเกลี้ยกล่อมฉันจัดการเองด้วยศิลปะการพูดที่ฝึกกับการตลาด
โอ้ทำให้ดูหน่อยสิคุณเลยไม่ขยับปาก
ใช่ไหม มันก็ไม่ให้
ได้เลยไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้
ก็ตัดไปเราก็
ไม่ใช่แล้ว
เอ้เราก็เราก็ไม่รู้พูดอะไรเพราะเราก็ไม่รู้เรื่องตอนนั้นน่ะนะ
ศิลปะการพูดเป็นเทคนิคการควบคุมต่างหากเล่า
เทคนิคการพูดคุย
เสร็จแล้ว อีเมียมันก็โวย
ยกตัวอย่างเช่น
ก็เลยบอกก็ไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
เสร็จแล้ว
นั่นก็ไม่เรียกว่าเทคนิคการพูดคุยนะ
ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้คนนู้นก็แจกคนนี้ก็แจกมันก็เลยจะเป็นเรื่องกัน
สรุปก็คือ ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะยอมฟังเรื่องที่เราพูดมากน้อยแค่ไหนหรือจะยอมรับหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับวิธีพูดของเรายังไงล่ะ
เราก็เลยถามว่า เราก็เลยถามไอ้แตนว่า แตนแล้ว
โอ้โหหมายความว่าหลอกตาด้วยคำพูดอย่างนั้น
เงินมันเป็นยังไง
เขาเรียกหลอ
สินะ
เงินก็ไม่พอหรอกพี่
กลวงด้วยคำพูด
มันก็ขาดอยู่
ไม่ใช่เลยสักหน่อยก็เราไม่ได้ตอบอะไรเลยนี่นะ
อ้าวแล้วมึงทำยังไงเราก็ถามงี้
งั้นก็โชว์ความสามารถหน่อยสิพยายามเข้านะ
อ่า
ได้เลยยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์
ก็ไม่ทำยังไง